เอาร่มแล้วเต้ยนั่งได้
ตรงนี้สวยอ่ะ
มาเที่ยวหนองอะไรนะ
ไลฟ์อากาศเย็นไลฟ์
มาเที่ยวบึงบึงอะไรบัวแดงนะหนองบัวแดงเหรอ
ไม่ไม่ถูกใคร
แหมพี่จุ๋มยังบอกเลยไลฟ์อีกแล้วไลฟ์ตลอดเลย
สวยมาก
จุ๋มยังบอกเลยไลฟ์อีกแล้วไลฟ์อีกแล้ว
ไปเที่ยวไหนคะ
นะ
ไปเที่ยวไหนคะ
เราจะนั่งจากนี่กลับกรุงเทพครับ
เหรอ
ใช่
อ๋อ
ใช้เวลาเดินทางทั้งสิ้นประมาณสามวัน
อ๋อดีค่ะชอบ ป้าชอบนะ
ทำไมอ่ะ
ได้อยู่กับเต้ยทั้งสามวัน
เคยไปนั่งแบบนี้ที่ไหนไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคย เนี่ยครั้งแรก ไหนอะบัวเรายังไม่เห็นบัวเลย
ครับต้องออกไปอีกเห็นไหมเนี่ยเขาทำทางไว้แล้วให้ออกไป
เหรอ
ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้เหรอประมาณ เออห้าสิบเซนนี่แหละ
อ๋อห้าสิบเซนไหม
ห้าสิบเซนเองตรงกลางประมาณเมตร ประมาณเมตรเอวนี่แหละ
มีอะไรไม่อยู่บ่อยๆนะ
ไม่ไม่ไม่ลึกหรอก
โอ้ ไม่ใส่เหรอแว่นอ่ะ
นะ
ไม่ใส่เหรอ
ใส่ดิเมื่อกี้แค่ดูเฉยๆไม่มีทาง คุณพลาดแล้วไม่เสียสละหรอก
ปวดตา ใช่ใช่
อยู่อยู่หนองบัวแดงนะคะ
นั่งทับแน่เลย นั่งทับแน่เลย
เดี๋ยวให้คนละครึ่งทาง
ตาแตกกันน้ำตาไหลหลังตลอด ใช่
เอาแว่นป้าไหม
คนละครึ่งทางคนละครึ่งทางพี่ออน
คุณรอนเอาแว่นป้าไหม
โอ้แดดแรง
แดดแรง
เอาไหมพี่ออน เดี๋ยวค่อยใส่ตอนถ่ายรูป
ไม่เป็นไรใส่
เอ๊ะตัว อย่าทำพังนะอย่านั่งครับ เช็ดด้วยมีการเช็ดด้วยรังเกียจ อะไรครับป้า ป้าด้วย
ทำไมเป็นไรร้องไห้
มีตาหรือเปล่า
ไม่มี
ป้าไลฟ์อีกแล้วเนี่ย ป้าไลฟ์เหรอ
สิบบาทเรื่องนี้จะจับมาจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าก็กระโดดลงเรือเลย
เบ๊ะเลยนะ
เปะเปะเปะ
มันไม่ลึกไงมันจะเบ๊ะแล้วป้า
ใครว่ายน้ำไม่เป็นบ้างเนี่ย
ถึงไม่จม
เหรอ
ห้าสิบเซนป้าแค่นี้
ห้าสิบเซน
ห้าสิบเซนเหรอ
ไอแดงไม่จมเลยอ่ะ
มีปิงไหม
น่าจะมีนะ
มีปิงไหมมีปิงไหม
มีอยู่แล้วแหละบึงตรงนี้น่าจะมีนะ
ปิง มีปิงไหม
มันมีโคนต้องมี
วายเยอะแยะเลย
เยอะแยะเยอะแยะ
เยอะแยะเลย
อันนั้นแหละที่น่ากลัวเนาะโอ้ยมีนกอะไรเนี่ยเป็ดน้ำเหรอ
นกอะไรอ่ะ
น้องเป็ดน้ำ ไก่นา สีสวยเนาะ
โอเคแค่นี้นะคะทุกคนบ๊ายบาย
ป้าลองเอามือหย่อนน้ำ
บ๊ายบายเต้ยเต้ยบ๊ายบายก่อน แค่นี้นะคะทุกคนป้าจะดูธรรมชาติบ้างแล้วแม่จ๋าพ่อสวัสดีค่ะ
<laughs> เป็นการจบที่สวยงาม กลัวแล้ว กลัวแล้ว โอ้ มาเป็นขบวน อยู่ในโลกตัวเองจ้ะ
โอ้ยเจอแล้ว
ดูแขนก่อน
นั่นไงบัวบานโอ้
ดูหน้า
นั่งก็นาน
เจอกันที่นู่นนะเดี๋ยวตามไป รอด้วย เจอดี งบหมดแล้วเลยไม่ตามด้วย <laughs> เป้านี่ค่ะ